ช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้วันนี้ผมอยู่ที่ Top Golf Mega City นะครับวันนี้นะครับอยู่กับโปรเกมครับสวัสดีครับโปรเกมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับวันนี้โปรเกมเนี่ยเรียกได้ว่ามาเป็นเทปแรกเลย หลังจากที่ไปออกรอบกันมาแล้วเขาตีไกลเหลือเกินนะครับก็เลยชวนมาถ่ายรายการด้วยกันในวันนี้นะครับโปรเกมแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับผมโปรเกมนะครับบวรศักดิ์ผาสุขหักนะครับ
ตอนนี้โปรเกมสอนอยู่ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ผมเปิดโรงเรียนอยู่ที่สนามกอล์ฟกิมเบเล่บางนานะครับ ชื่อ GPS Golf Center ครับ
โปรเกมวันนี้เป็น Teaching Pro เหมือนกัน
เป็น teaching ครับ เป็น teaching เป็น teaching
โอเคคือจะบอกว่าด้วยความที่วันก่อนผมได้มีโอกาสไปออกรอบ แล้วก็ไปเจอเขานะครับมีคนชวนมาตีด้วยกันตีไกลเหลือเกิน <laughs> เลยต้องชวนมาลองดูซึ่งวันนี้โปรเกมมาในวันนี้ผมบอกเลยว่าสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ตี driver ไม่ไกล
ครับ
คนนี้เลยครับตีไกลจริงๆนะครับแล้วก็การเข้าบอลเนี่ยเสียงนี่โอ้โหฟังแล้วแบบเสนาะหูมากนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่เตรียมมาก็คือ driver นั่นเอง
Driver ใช่ครับ
วันนี้อย่างนั้นโปรเกมช่วยแนะนำท่านผู้ชมนิดหนึ่งวันนี้ในเรื่องของการตี driver ถ้าอยากจะตีให้ได้ระยะที่ไกลขึ้น
ครับ ครับ
มีเทคนิคอะไรมาแนะนำบ้างครับ
ก็วันนี้ก็จะมีเทคนิคเกี่ยวกับการสร้าง club speed ให้เร็วขึ้น นะครับแล้ว
สร้าง club speed
ก็ พอมีเรื่อง club speed ก็จะมีคนที่ club speed ดีแต่ตีแล้วลูกเลี้ยวขวาหรือ slice fade เยอะเราก็จะมีวิธีทำให้ลูกกลับมา draw ได้
อันนี้สำคัญจะบอกว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปประจำก็คือในเรื่องของการตี fade กับการตี draw
อืม
ต่างกันคือ spin
spin
เพราะฉะนั้น spin เนี่ยการตี draw เนี่ยลูกมันจะม้วนหน้านะ
อ่า
มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไปอีกได้ระยะมากขึ้นเพราะฉะนั้นโปรบางคนตี
ครับ ใช่ใช่ใช่
fade บางคนเขาบอกว่าผมไม่ต้องการลูกวิ่งมากแล้วต้องการจุดตกให้มันอยู่
ครับ อืม
แต่อย่างบางคนระยะมันไม่ไกลอันนี้ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการเหมือนกันนะครับในเรื่องการตี
ใช่ครับเราให้ spin
fade ตี draw มีผลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับในเรื่องของการ
ครับ
create speed
ครับ
เพิ่ม speed ทำยังไงครับ
ได้ครับโอเคก็จะมีเราก็จะมีมายืนจดไม้นะครับเท้าชิดกัน จากนั้นก็ step ไปทางขวาขึ้นไม้ step ซ้ายแล้วก็เหวี่ยงออก แบบนี้ครับ
โอเคก็เรียกได้เป็นเหมือนเป็น footwork
เป็น footwork ใช่ใช่
นะครับเรียกได้ว่าการถ่ายน้ำหนักเรียกได้ว่ามาขวาและกลับไปซ้ายนั่นเอง
ไปซ้ายใช่
เรื่องนี้ดูเป็นเรื่องที่เป็น basic มากแต่ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าการถ่ายน้ำหนักเนี่ย พอคนเราเนี่ยตีกอล์ฟด้วยความเร็วเนี่ย จะพลาดจุดนี้ไป
ใช่
นะครับอันนี้อย่างแรกคือ
ใช่
footwork นะ step drill ในเรื่องของ
ใช่ครับ
footwork อย่างที่2โอ้นี้สำคัญมาก
ครับ
อยากตี draw ทำไง
อยากตี draw ทำไงได้ครับได้ครับ
วิธีการทำให้ตี draw มากขึ้นทำยังไงครับ
โอเคได้ครับก็ เราก็ยืน set up ปกตินะครับ จากนั้นขึ้นไม้ พอตอนลงนะครับเราพยายามให้รู้สึกว่าสะโพกเนี่ยยังเปิดไปได้เหมือนเดิมแต่พยายามดึงให้หลังเนี่ยเข้าไปหาเป้าไว้จากนั้นค่อยเหวี่ยงไม้ลงปุ้ม มันก็จะทำให้แขนเนี่ยมันเร็วกว่าสะโพกนิดหนึ่ง มันจะทำให้ลูกสตาร์ทขวาแล้วก็ draw เข้ามาได้ง่ายขึ้น
อันนี้ path ที่ได้จะเป็น in to out ไหมครับ
ใช่ครับจะเป็น in to out
อันนี้ดูเหมือนง่ายเนาะเราทำละเอียดละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราทางรายการเราก็จะ slow ให้ดูว่าเหมือนกับว่าจะต้องรู้สึกหลังอย่างนี้ทำยังไงนะครับ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมีภาพ insert เข้าไปนะครับ
โอเค
ยังไงก็เชื่อว่านะครับ2อย่าง
ครับ
นะครับ step drill
ครับ
อย่างแรก footwork ในการ create speed
ครับ
เพื่อให้ได้ระยะมากขึ้น อย่างที่ 2 ให้รู้สึกมีการตี in to out
ครับ
โดยการให้รู้สึกว่า ฐานหนักมาซ้าย turn สะโพกแต่ว่าหลัง
ใช่ หลังยังปิดอยู่
อันนี้เป็นเหมือนง่ายๆ แต่จริงๆไปทำทีละ step ไม่งั้นเดี๋ยวจะงง
ใช่ ครับ
นะครับ ยังไงก็เชื่อนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับไปทำตามโปรเกมแบบนี้นะครับ เชื่อได้ว่าระยะน่าจะมาแน่นอน แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆ ฝึกไปนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณโปรเกมมากนะครับที่มาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับในเรื่องการตีไกลนะครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงก็ลองไปทำกันดูเชื่อว่าระยะท่านผู้ชมเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ